ตอนนี้นะครับมาถ่ายรถไฟขบวน ธรรมดาที่ สองห้าเจ็ด นะครับ ต้นทางธนบุรี ปลายทางบ้านน้ำตก นะครับ สถานีน้ำตกนะครับ หรือว่าบ้านท่าเสา อดีตรถไฟสายนี้นะครับ เป็นทางรถไฟสายมรณะ นะครับ ผ่านจังหวัดกาญจนบุรีผ่าน สะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ เสาร์อาทิตย์แบบนี้นะฮะนักท่องเที่ยวจะใช้บริการรถไฟขบวนนี้เป็นจำนวนมากนะครับ วันนี้ทำขบวนนะครับ หัวรถจักร ดีเซลนะครับ GEK ฟันเหยิน สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด เราจะเห็นนักท่องเที่ยวนะครับ บนขบวน ธรรมดา สองห้าเจ็ด นะครับ ต้นทาง ธนบุรีไปทางน้ำตกนะครับ วันนี้วันเสาร์ ก็นักท่องเที่ยวก็เยอะ นะครับสำหรับขบวนนี้